WEEBASS MOMO Big Game ถึงคิวทดสอบภาคสนามกันวันนี้ครับ มันเป็นรอกตกปลาหน้าดินนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราไม่ทดสอบงานหน้าดิน เราจะทดสอบประกบกับคันตีเหยื่อปลอมสำหรับคันเบ็ดวันนี้เลือกใช้ Electra Armory weight สาย สิบขีดยี่สิบ และ weight เหยื่อ สิบสามถึงสามสิบ กรัม ส่วนสาย พี อี เลือกใช้สาย พี อี สอง จากค่ายนาต้ากบซิ่งแหวกแนวกันไปเลยนะครับกับการทดสอบเหยื่อตัวแรกนี่ก็คือกระดี่ยางแรมเพจด้วยน้ำหนัก สิบสาม กรัมอยู่ใน weight ของเหยื่อที่คันเบ็ดรองรับพอดีเลย เกี่ยวกับเรื่องของระบบหน่วงเนี่ยมันเป็นระบบเม็ดลาสองเม็ดนะครับแล้วเราต้องมาปรับคอน spool ทั้งสองด้านเพื่อปรับหน่วงให้เหมาะสมกับน้ำหนักเหยื่อทั้งนี้ทั้งนั้นใช้เวลาทำความเข้าใจอยู่ไม่เกินห้านาทีนะครับเราก็สามารถชงน้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมกับแรงเหวี่ยงที่เกิดขึ้นได้บอกได้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพของการหน่วงตามน้ำหนักเหยื่อที่ชงไว้เนี่ยทำได้ดีมากๆกับหน่วงเม็ดลาเพียงแค่สองเม็ดส่วนเรื่องของระยะเนี่ยเนื่องจากวันนี้คันเบ็ดของเราคือหกฟุตแปดนะครับการทำระยะของกระดี่ยางแรมเพจเนี่ยสี่สิบเมตรขึ้นไปไม่มีปัญหาแน่นอนตีไปน้าหนวดก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆคลายคอน spool ทั้งสองด้านออกทีละนิดทีละนิดบอกได้เลยนะครับตีแบบบันเทิงเลยครับรอบนี้นี่คือเหยื่อน้ำหนักสิบสามกรัมนะครับมันน้อยสุดที่คันเบ็ดรองรับได้โมโมบิ๊กเกมก็ทำได้ไม่มีปัญหาครับมาต่อกันที่เหยื่อตัวที่สองนะครับมันคือตะกั่วน้ำหนักยี่สิบห้ากรัมเกือบจะติด max ของ weight เหยื่อที่คันเบ็ดรองรับแล้วนะไม่ต้องปรับจูนอะไรครับรอบนี้ใช้ระบบหน่วงระบบเดิมกับเหยื่อตัวแรกได้เลยนะครับแล้วก็หวดได้อย่างเต็มที่ผลที่ออกมานะครับแน่นอนระยะมันต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ำหนักเหยื่อมันมากขึ้นนั่นเองส่วนแรงต้านลมนั้นเหยื่อทั้งสองประเภทแรงต้านลมน้อยมากนะครับฉะนั้นสนุกสนานกับการตีเหยื่อสองประเภทนี้เลยเออจะว่าไปเหยื่อตัวที่สองนี้จะเรียกว่าเหยื่อก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคือตะกั่วแต่ไม่เป็นไรครับมันใช้ทดแทนเหยื่อที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวแรกนั่นเองแต่บอกได้เลยนะครับการ cast น้ำหนักเหยื่อตัวที่สองตัวนี้โคตรมันเลยครับสำหรับโมโมบิ๊กเกมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับองค์ประกอบทุกอย่างต้องจัดให้ match กันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น weight คัน weight สายหรือว่า weight ของน้ำหนักเหยื่อที่คันเบ็ดรองรับสุดท้ายก็เรื่องของการปรับจูนตัวรอกและประสบการณ์ของแต่ละคนนั่นเองและสำหรับการทดสอบกับตะกั่วน้ำหนักยี่สิบห้ากรัมนะครับทำระยะได้ไม่ต่ำกว่าหกสิบเมตรโคตรมันเลยครับวัยรุ่นและนั่นก็คือรายละเอียดการทดสอบเบื้องต้นการใช้งานนะครับมันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างเพราะว่ามันเป็นรอกตกปลาหน้าดินแต่วันนี้เอามาประกบกับคันตีเหยื่อปลอมแต่กิจกรรมตกปลาไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับและวันนี้โมโมบิ๊กเกมก็ได้แสดงประสิทธิภาพออกมาแล้วว่ามันทำได้และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการพิจารณาการตัดสินใจยังมีอีกหนึ่งคลิปให้เลือกรับชมกันนะครับนั่นก็คือ Internal Component Review ผ่ารอกเช็คสเปคภายในวันนี้ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมจนจบคลิปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนบ๊ายบายพุทธบน